แต่วันนี้ต้องบอกว่าใครที่มีสูตรเก่าคือคอลลาจิคอลลาเจนสูตรปีที่แล้วเลยเนี่ยแล้วใกล้จะหมดแบบซื้อโปร1ปีไปซื้อโปร1ล้านมิลลิกรัมไปนะครับวันนี้ต้องซื้อสูตรใหม่ทุกกรณีแน่นอนนะครับวันนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยโทรให้เต็มที่กอบโกยกันให้เต็มที่ครับส่วนใครที่มีสูตรใหม่อยู่แล้วเคยซื้อโปรโมชั่นไปอยู่แล้ววันนี้ต้องซื้อเพิ่มครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยหนีไม่พ้นจริงๆแล้ววันนี้มีภาพมาฝากพี่ชนะพี่ใบตองด้วยเป็นน้องใบเฟิร์นที่กำลังจะขึ้นบิลบอร์ดครับนี่ภาพใหม่ครับเป็นปีที่4
ค่ะ ว้าว
Let it go นะฮะคือให้กระป๋องทองเนี่ยมันเต็มประเทศไปเลยน้องใบเฟิร์นก็มาเป็นนี่ครับเหมือนเจ้าหญิงในการ์ตูนนิยายเลยันะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าตัวนี้มันไม่ได้เสกให้ทุกคนนะครับเดินเหินสะดวกวิ่งเหมือนวัยรุ่นอย่างเดียวมันทำให้ผิวเนี่ยกลับมาเป็นวัยรุ่นเหมือนน้องใบเฟิร์นด้วยนะครับซึ่งตัวนี้ครับบอกได้เลยว่าหลายคนบอกโอ้คอลลาเจนตอนนี้มีประมาณล้านยี่ห้อเลือกยี่ห้อไหนดีนะครับวันนี้มาเลือกที่1ในประเทศไทยดีกว่าครับตัวนี้คือตัวที่พูดได้ตามกฎหมายว่าเป็นคอลลาเจนอันดับหนึ่งของคนไทยนะฮะต้องทำเสียงเหมือนโฆษณานะ
อุ้ย อุ้ย น่าร ก จริงค่ะ อืม อา
อันดับหนึ่งของคนไทยนะฮะ number one brand Thailand จากมาร์เก็ตเทียนะครับคือขายดี3ปีซ้อนแล้ว Product of the Year ครับชงแล้วใสทำให้คนสูงอายุหันมาใส่ใจตัวเองครับแล้วก็ BrandAge ครับ
อืม
Thailand The Most Admired Brand คือแบรนด์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในประเทศ2ปีซ้อนครับแล้วก็ Superbrand ครับเป็นแบรนด์ระดับโลกนะฮะต่างชาติให้รางวัลเรามานะครับซึ่งตัวนี้ล่าสุดนะครับเพิ่งผ่านอนุญาตโฆษณาอาหารนะครับให้พูดได้เลยว่าเป็นคอลลาเจนประจำบ้านความรู้สึกมันเหมือนตู้ยาประจำบ้านเลยเนาะวันนี้นะครับเราได้ตำแหน่งนะครับเป็นคอลลาเจนประจำบ้านของคนไทยนะครับซึ่งตัวนี้ทำไมถึงมันประจำบ้านได้เพราะว่าเราผ่านด้านโภชนาการเนี่ยทุกข้อสอบผ่านทุกประเด็นนะครับเพราะตัวนี้ชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลแล้วอยากจะเน้นตรงนี้พี่บีคือไขมัน
อืมใช่ ค่ะ
0% fat พูดได้ตามกฎหมายครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าโอ๊ยเงินเนี่ยอยากจะซื้อให้มันประหยัดที่สุดเลยไปซื้อคอลลาเจนราคาถูกครับแบบ
อืม
400-500 อะไรอย่างเงี้ยนะพอมันไปซื้อราคาแบบนั้นเนี่ยมันจะเป็นคอลลาเจนที่ผสมไขมันปลาแถมมาด้วยกลายเป็นน่าสงสารนะครับเหมือนคุณยายคุณย่าอยากจะวิ่งเดินเหินอยากจะกอดลูกหลานแต่สุดท้ายได้ไขมันมาได้โรคหัวใจมาอันนี้แสดงความเป็นห่วงนะครับใครที่ยิ่งเป็นเบาหวานความดันคอเลสเตอรอลสูงเนี่ยเลี่ยงนะเลี่ยงการกินคอลลาเจนราคาถูกที่มันมีไขมันปลาผสมนะฮะแต่ของเราครับไขมัน
อุ๊ย ค่ะ
0% fat พูดได้ตามกฎหมายแล้วก็ no carbohydrate ด้วยแต่ว่าตัวกระป๋องนี้ครับใส่เพิ่มไดเปปไทด์เข้ามาพี่บีคือไดเปปไทด์เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของธาตุ2แตกตัวเร็วอันนี้แหละคือเคล็ดลับที่ทำให้หลายคนกินแล้วนอกจากจะเดินเหินสะดวกเนี่ยคือใส่ใจเรื่องผิวด้วยนะครับแล้วก็ยังมีไตรเปปไทด์จากกระป๋องทองสูตรเดิมที่วันนี้ถึงบอกว่าใครจะหมดต้องซื้อเพราะสูตรใหม่ก็มีไตรเปปไทด์นะครับ
ค่ะ ใช่
type 2นะครับในส่วนของซิคอลลาเจนเนี่ยผู้สูงอายุ Silver 50 plus อายุ 50 ปีขึ้นไปก็อยู่ในนี้นะครับวิตซีครับจากกระป๋องแดงครับจากเกาหลีครับก็อยู่ในนี้ครับเซราไมด์ครับเป็นคอลลาเจนจากเม็ดครับที่ทำให้แบบว่าแกะสิวได้มีกูต้ามีอะไรก็อยู่ในนี้นะฮะวันนี้ครับทุกสูตรอยู่ในนี้แล้วไปดูผู้ใช้จริงก่อนจะแกะหน้าพี่บีกันนะครับนี่คือคุณเจี๊ยบในวัย 52 ปีครับก็เรียกได้ว่าพอทำงานอยู่ออฟฟิศเนี่ยนั่งเก้าอี้อย่างเดียว
อืม
พอจะไปไหนมาไหนก็ไม่สะดวกแต่ลูกสาวโตวันโตคืนบอกว่าแม่หนูจะไม่รอแม่เกษียณแล้วนะหนูจะไปเที่ยวเดี๋ยวนี้ครับนะคุณเจี๊ยบก็เลยซื้อฮะรับผิดชอบในความเป็นแม่นะครับมนุษย์แม่นะครับชงโกคอลลาเจนให้ตัวเองเนี่ยดื่มในวัย
อุ๊ย ค่ะ
52 ปีแล้วก็นี่ครับไปพายเรือคายักแล้วนะฮะไปดำน้ำดูปะการังแล้วนะครับแล้วล่าสุดครับขึ้นเขากับสามีที่จีบกันมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นอายุเท่ากันแต่สามีนี่คือแซงไปป้ายหน้าแล้วนะฮะแต่พี่เจี๊ยบยังอยู่แถว4วัชรพล5แยกลาดพร้าวยังอยู่นะยังไม่เกินไปวัยเลข6นะครับหน้าเด็กนะฮะก็วันนี้ดีใจด้วยนะครับ
อ๋อ ว้าว อ๋อ อุ๊ย <laughs> หลักสี่ อืม
ไปดูคุณหน่อยบ้างในวัย 46 ปีครับ คุณหน่อยเนี่ยทำงานไกลทำงานต่างประเทศปกติต้องบินขึ้นเครื่องบินถึงจะได้เงินนะ แล้วทีนี้พอมีโควิดครับ 3 ปีเต็มๆครับรายได้หายหน้าซึมเศร้าค้ำปล่อยหมองเลยครับ ปล่อยโทรมเลย ทีนี้มาได้เกียรตินะฮะมาเป็น100 คนแรกเพราะเป็นลูกค้าประจำเราเนี่ยนะครับมากินโกคอลลาเจนครับสูตรใหม่ล่าสุดที่ได้เรื่องผิวด้วย
ค่ะ
นอกจากจะวิดพื้นวิ่งได้แล้วออกกำลังกายได้แล้วครับนี่กลายเป็นน้องหน่อยนะนี่อายุ 45 นะแต่จริงๆนี่ถ้าบอก
อุ้ย โอ้
28 33 ก็ยังเชื่อนะรุ่นเดียวกับเพื่อนผมก็เชื่อนะอ่ะวันนี้ดีใจกับพี่หน่อยด้วย